ชื่อประเสริฐจันทรรวงทอง
ครับ
เลขาธิการพรรคมันต้องตั้งให้เป็นจำเลยเหมือนกันนะสำหรับคดีนี้ไม่ใช่จำเลยในทางกฎหมายนะคุณประเสริฐคุณไปช่วยจัดการปิดในฐานะคุณเป็นกระทรวงดีอีหน่อยหรือว่าคุณจะไม่ทำเพราะว่ามันมีข่าวลือว่ามีดีลลับระหว่างคุณธนาธรกับคุณทักษิณซึ่งคุณธนาธรก็ออกมายอมรับแล้วอาจารย์ว่าได้ไปพบคุณทักษิณจริงแต่ว่าโอ้โหไปพูดเรื่องส่วนตัวกูถามเรื่องส่วนตัวมึงจะไปทำไมวะ นะโทรศัพท์คุยกันไม่ได้เหรอ
คนที่จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดคือคุณธนาธรเองจากการนิรโทษกรรมคดีอาญามาตราหนึ่งสองนะครับ เพราะเป็นการกระทำของพรรคก้าวไกลเพื่อคุณธนาธร นะไม่งั้นคุณธนาธรเพียงเพียงพล้ำต้องต้องลงท้ายด้วยการหนีคดีนะครับ ไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามช่วยเหลือคุณธนาธร ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ